เออ ผมคิด นายเคยบอกชอบคนที่แอบรักไหม
ไม่เคยอ่ะ ฉันอ่ะไม่มีเวลาไปทำเรื่องนั้นหรอกเดี๋ยวต้องเตรียมอ่านหนังสือสอบปลายภาคแล้ว
โห นายจะบ้าเหรอนี่มันเพิ่งต้นเทอมเองนะ
เตรียมตัวไงเผื่อจะได้เจ็บน้อย
แหมนายพูดอย่างเงี้ยฉันนี่น่าจะเผื่อใจไว้เลยนะ
ๆอกหัก
อืมใช่อกหัก ทั้งที่ไม่เคย เป็นแบบนี้เลยอะ
เราเคยอ่านหนังสือนะเขาบอกว่าเวลาคนอกหักเนี่ยเขาไปหาอะไรทำจะได้ลืมเรื่องนั้น
ฮะคนอย่างนายเนี่ยนะอ่านหนังสืออย่างนั้นด้วยเหรอ
เออเราก็อ่านหมดทุกอย่างแหละเดโช
อะไรอย่างที่นายว่าที่บอกให้ทำหาอะไรทำอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
อ่าเดโชนายฟังเรานะเรามีอะไรจะเล่าให้ฟัง ฮ่องกงเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับประเทศไทย
แต่ฉันกับเธออ่ะไม่มีเลย
แล้วเราก็ยังมีนักท่องเที่ยวจากประเทศฮ่องกงอ่ะเข้ามาประเทศเราแล้วประเทศเราอ่ะก็ไปเที่ยวประเทศเขา
โหฉันกับเธออ่ะ ไม่เคยเป็นแบบนั้นเลยอะ พูดกันอ่ะยังไม่เคยเกินสามประโยคเลย
มีการหมุนเวียนในด้านต่างๆอ่ะเออ มันก็เลยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
โห มันเป็นแค่ฉันข้างเดียวดิส่วนเธออ่ะ ไม่ใช่เลยอะ
นี่นายฟังฉันหรือเปล่าเดโช
เฮ้ยฟังอยู่ดิฟังอยู่
เออครั้งเนี้ย จะเริ่มเรื่องทางการทูตก่อนละกัน
อืม ฉันหวังว่ามันจะทำให้ฉันอ่ะ ลืมเรื่องนั้นได้นะ
ฮ่องกงอ่ะก็เป็นเขตการปกครองพิเศษเหมือนพัทยาแหละ
อ่าฮะ
เหมือนของประเทศไทยอะนะ เพียงแต่อยู่ที่ประเทศจีน เลยมีแค่สถานกงสุลใหญ่เท่านั้นอ่ะที่อยู่บนฮ่องกง
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวนะโทษทีว่าแต่ไอสถานกงสุลอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ง่ายๆเลยนะสถานทูตอ่ะจะมีได้แค่ที่เดียว ในประเทศหนึ่งแต่สถานกงสุลอ่ะ มันจะมีได้หลายที่ เอาไว้รับรองจำนวนประชากรที่มากอ่ะแต่ส่วนสถาน ทูตอะนะจะมีอำนาจมากที่สุด
อืม
ในการตัดสินอะไรต่าง
อืม อืมเชิญนายพูดต่อเลย
ๆสถานเอกอัครราชทูตประเทศไทยอ่ะ อยู่ในเมืองปักกิ่งที่ประเทศจีนอ่ะ เออ แล้วว่าความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับฮ่องกงอ่ะ
อืม
ก็เลยอยู่ในความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับจีนไปในตัวด้วย
อืม แล้วอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ของฉันกับเขาอ่ะ มันจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบใดวะนายรู้ป่ะ
เรื่องนี้ฉันไม่ถนัดอ่ะ ฉันว่าสถานทูตก็คงช่วยอะไรนายไม่ได้
อ๋อ แต่ฉันว่าเรื่องของนายอ่ะ มันก็ยังไม่ทำให้ฉันอ่ะลืมเรื่องนั้นไปได้เลยอ่ะ
ฉันรู้แล้วนายควรจะปรึกษาใคร
ใครอ่ะ
พี่อ้อยพี่ฉอดไง
ความสัมพันธ์ด้านการปกครอง ไทยเป็นหนึ่งในประเทศแรก ๆ ที่แสดงความเชื่อมั่นต่ออนาคตของฮ่องกง ภายใต้การปกครองของจีน ตามหลักการหนึ่งประเทศสองระบบ One Country Two Systems และความสัมพันธ์ไทย-ฮ่องกงราบรื่นมาโดยตลอด
กวนตีน
ระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2556 นายกฮ่องกงได้เข้าพบกับเหลียนเจิ้นเอิง เพื่อปรึกษาด้านการเงินและการธนาคาร และวันที่ 4 ถึง 6 กันยายน 2556 รัฐมนตรีของฮ่องกง นายคาร์รี แลม ได้เข้าเยือนไทย และได้หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
อนุสัญญาระหว่างประเทศไทยกับเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อการเว้นการเก็บภาษีซ้อนและการป้องกันการหลีกเลี่ยงรัฐากร ในส่วนของภาษีเก็บจากเงินได้นั้น
เป็นการทำอนุสัญญาระหว่างประเทศไทยกับประเทศฮ่องกง โดยอนุสัญญาดังกล่าวได้เริ่มลงนามเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2548 และได้เริ่มใช้เมื่อวันที่ 1 มกราคม ปีพุทธศักราช 2549 เพื่อเป็นการสัญญาว่าจะมีการคุ้มครองระหว่างรัฐทั้งสองรัฐ
ว่าจะไม่มีการเก็บภาษีสองครั้งสำหรับผู้ที่อยู่ในต่างประเทศที่ทำสัญญาระหว่างกัน เช่น กำไรจากธุรกิจ ดอกเบี้ย เงินปันผล รายได้จากการจำหน่ายสินค้า และรายได้จากการบริการส่วนบุคคล จะขจัดภาระภาษีซ้อนออกไป
สำหรับความสัมพันธ์ทางการค้า ไทยถือได้ว่าเป็นคู่ค้าอันดับ 10 ของฮ่องกง โดยไทยเป็นฝ่ายได้ดุลการค้ากับฮ่องกงมาโดยตลอด
อาศัยฮ่องกงเป็นทางผ่านไปยังจีน ด้วยข้อตกลง CEPA ทำให้ฮ่องกงส่งออกไปโดยไม่ต้องเสียภาษี
สินค้าที่มีความสามารถและมีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดฮ่องกงนะครับ ได้แก่ 1. ข้าวผลไม้ อาหารแช่แข็งนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงรส 2 ก็คือวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการผลิตต่อนะครับ เช่นแผงวงจรไฟฟ้า และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ 3 ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ และอุปกรณ์ต่างๆ ข้อ 4 นะครับ ของเล่นเด็กและเกม ข้อ 5 สินค้าอัญมณีและเครื่องประดับ 6. แรงงานในภาคบริการนะครับ ได้แก่ พวกพนักงานปรุงอาหาร พนักงานนวดสปา แล้วก็ผู้ช่วยแม่บ้านครับผม
ปัจจุบันรัฐบาลฮ่องกงมีนโยบายเปิดรับแรงงานต่างชาติเฉพาะผู้มีทักษะฝีมือเท่านั้น
หากกระทรวงมีนโยบายส่งออกผู้ช่วยแม่บ้านไทยไปฮ่องกง ก็อาจพิจารณาดำเนินการ
เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อดีและศักยภาพของตลาดแรงงานฮ่องกงในการรองรับผู้ช่วยแม่บ้านไทย
รวบรวมชื่อบริษัทที่มีคุณภาพและมีความน่าเชื่อถือ ส่งแรงงานไทย และผู้ช่วยแม่บ้านไปประเทศฮ่องกง เพื่อให้ประเทศฮ่องกงจัดรวบรวมและส่งแรงงานต่อไป
3. จัดการประชุมร่วมระหว่างบริษัทจัดหางานของฮ่องกงและบริษัทจัดหางานของประเทศไทย เพื่อให้ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการขยายตลาดแรงงานของไทย
4. จัดหลักสูตรฝึกอบรมแบบเร่งรัด เกี่ยวกับการดูแลคนชรา การนวดเพื่อสุขภาพ และการทำอาหาร เน้นให้มีความชำนาญและสามารถจะปฏิบัติได้งานได้จริง โดยออกใบประกาศนียบัตรเพื่อรับรองผู้ที่ผ่านการทดสอบ 4. จัดหลักสูตรฝึกอบรมแบบเร่งรัด เกี่ยวกับการดูแลคนชรา การนวดเพื่อสุขภาพ และการทำอาหาร เน้นให้มีความชำนาญและสามารถปฏิบัติงานได้จริง โดยออกใบประกาศนียบัตรรับรองผู้ที่ผ่านการทดสอบ ทั้งนี้เพื่อยกระดับผู้ช่วยแม่บ้านไทยให้เหนือกว่า และสามารถได้รับอัตราค่าจ้างที่สูงกว่าผู้ช่วยแม่บ้านชาติอื่น
5. ทบทวนระเบียบที่เกี่ยวข้อง เพื่อขยายช่วงเวลาในการขออนุญาตและการอนุญาตรับสมัครหรือประกาศรับสมัครคนหางานเป็นการล่วงหน้า
เออสมคิดฉันหิวแล้วอ่ะ
แต่โรงอาหารปิดแล้วนะ
เซเว่นไง
นี่นายไม่รู้เหรอโรงเรียนเราอ่ะห้ามเอาอาหารจากข้างนอกเข้ามาครูดุนะ
ก็แอบดินายโง่ปะเนี่ย
นายมาแข่งหาสมการพาราโบลากับฉันไหมล่ะ
เออ เรื่องที่นายเล่าเมื่อวานอ่ะก็น่าสนใจดีนะ
จะฟังต่อเปล่า
ฟังฟัง
คราวเนี้ยฉันจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจ ฮ่องกงเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆของไทยเลยอ่ะ แล้วก็มีสินค้าส่งออกที่สำคัญอ่ะก็คือ
คอมพิวเตอร์
อัญมณี
แผงวงจรไฟฟ้า
เหล็ก
แล้วก็ผลิตภัณฑ์พลาสติก
นายรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าฉันก็ไปแอบอ่านไอ้เรื่องที่นายเล่ามาไง
นี่นายสนใจเรื่องนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยก็มันว่างๆไง
สินค้าที่นำเข้าจากประเทศฮ่องกงอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็น อัญมณีเครื่องประดับ ชิ้นส่วนประกอบของรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้า ชิ้นส่วนของผืนผ้าอะไรเงี้ย
เออสมคิด แล้วปีใหม่นี้นายไปเที่ยวไหนอ่ะ
ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ ว่าจะไปกับครอบครัว ไปแบบ จริงๆประเทศไทยอ่ะฮ่องกงอ่ะก็มาเที่ยวเยอะนะ แบบทะเลภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย
อ่าส่วนเราเหรอ เราก็คง ไม่ได้ไปไหนหรอกก็คงจะไปสยามเหมือนเดิมอ่ะ คนเดียวด้วย
แล้วแฟนนายล่ะเดโช
สมคิดนี่นายลืมไปแล้วเหรอ
เออใช่เราขอโทษ ฟังฉันนะ
พูดมา
นายรู้ไหมประเทศไทยเราอ่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรทางธรรมชาติมากเลยอ่ะ ทำให้เกิดความได้เปรียบ ฮ่องกงอ่ะก็เลยอยากมาลงทุนกับประเทศเรา
แต่ฉันอ่ะ คงไม่มีอะไรที่ทำให้เธอสนใจได้หรอก
นายอยากทำให้เธอสนใจปะล่ะ ฉันมีวิธีนะ
ทำยังไงล่ะ
นายก็ลองหั่นแตงกวาแตงกวาช่วยได้นะ เอามาโปะที่ตา ทำบ่อย
โหนี่ตาฉันดำเหรอ เธอเลยไม่ชอบฉันอ่ะ
ๆฉันก็ว่าอย่างนั้นอ่ะ
ฉันคงทำไม่ได้อะ ฉันมันขี้เกียจ
นายไม่มีความพยายามมาซะเลย
เดโช